สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับซองแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นมื้อนี้ นี่ครับ เข้ามาตามระบบระเบียบครับ เอาป้องกันโควิดเนาะพี่น้องเนาะใส่แมส ใส่แมสเฮ็ดคลิปแห้ง เอา ผมไปเห็นใน Facebook ครับ แนวดักปลาซิว ผมก็เฮ็ดเป็นครั้งแรกนี่แหละครับก็เลียนแบบเพิ่นมาคือกัน เอามาลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ มา เฮาสิพาเฮ็ด พี่น้องเบิ่งเอาขวดมานี่เฮาแบ่งครึ่งก่อนกรีดค่อยๆกรีดเด้อครับกรีดกลาง แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็กรีดใจเย็นมีดมันคม นี่ครับ กรีดตรงกลาง พอได้กรีดแล้วเปิดฝาตัวนี้ครับพี่น้อง ดันมันเข้าไปครับ มันเข้าไปได้บ่ อ่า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 มันก็ ให้มันคับคับพอดีครับอย่าให้มันหลวม นั่น มันก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับดันเข้าไปแล้วอยู่ประมาณนี้ บ่ให้มันหลุด นี่ครับพอแต่เขาดันเข้าไป นี่ครับ หลังจากนั้น พอมาเห็ดทางเข่าของ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับเห็ดทางเข่าของปลาซิวครับ ง่ายๆพี่น้อง กรีดคือเก่าครับจึ๊บ เฮ็ดเป็นเครื่องหมายบวกปึ๊บนี่ กรีดปึ๊บ แล้วก็งอเขา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ พี่น้องเห็นว่าปองสวาเนี่ย นี่ครับมันอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับ แล้วก็หันมาตรงข้ามกัน ปาดเข้าไปเป็นเครื่องหมายบวกขึ้นกันพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มือหักเข้าไปปั๊บ ปั๊บ อืม นี่ครับ มันก็สิเป็นปอง น้องเห็นป่ะ บ้านเขาเอิ้นหยังก็ ง่าง่าเออเฮ็ดเห็นเป็นง่าครับ ทางนี้คือกันพี่น้อง เฮ็ดเป็นเครื่องหมายบวก นี่ครับหักปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ เฮ็ดสี่ทาง นี่พี่น้อง เอาออกให้เบิด นี่ครับเฮาก็สิได้หนึ่งหูทางเขา สองหู สามหู สี่หูพี่น้องนี่ครับ เฮาก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งทันอยู่บ่ เอา นี่ครับ เวลาเขาใส่อาหารเขาก็ใส่ในขวดน้อยๆนี่ครับ อาหารที่เขาเจ้าใส่กันที่ผมเบิ่งก็ เป็นห้ำหัวอาหารปลาดุก กะปิ คลุกกับข้าวสวยก็มีคือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันรู้ว่าผมสิใส่อาหารอิหยังเพราะว่าผมต้องเบิ่งก่อนว่าผมมีหยังครับ เขาใส่ยามมื้อแลงไปหายามมื้อคืนเขาสิลองใส่ยามมื้อเว็นลองเบิ่ง เพราะว่าอยู่คลองน้อยเฮาปลาซิวมันหลายลองเบิ่งมันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปการเฮ็ดอันนี้ ก็จบแค่นี้นะครับพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องติดตาม การใส่นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นก็ขอฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดมากระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม